รายต่อไป รายต่อไปก็จะเป็น รายที่เป็นภูมิแพ้หอบอ๋อแผลร้อนในบ่อยๆ
เป็นภูมิแพ้ค่ะ อันนี้ก็ดีดีขึ้นชัดเจนกว่าคนอื่น
ครับ
เพราะว่าเขาจะ
ครับ
ก่อน ที่จะทานอาหารเสริมตัวนี้เขาจะเป็นแบบคือจามทั้งคืนนะคะ
อืม ครับ
จนเหมือนกับ ทำให้แบบ พักผ่อนได้น้อย แล้วก็เหมือนพอถึงเวลาตอนเช้าก็ไปเรียนไม่ได้
ครับ
เพราะว่ากลางคืนไม่ได้นอนเลยข้าวก็ไม่ค่อยได้กิน
อืม อืมอืม อืมอืม
แต่พอได้อาหารเสริมเนี่ยเขาแบบ จามก็ไม่จามไม่ไอ
อืมอืมอืม
อาการภูมิแพ้ดีขึ้นเขาก็นอนหลับพักผ่อนได้ดีอันนี้ก็น้ำหนักตัวก็ขึ้น
อืม เห็นบอกขึ้นตั้งหลายกิโล
ค่ะ อันนี้ค่ะใช่ห้าโลค่ะ
ขึ้นตั้งห้ากิโล ในหนึ่งในหนึ่งเดือนนี่นะ
ค่ะใช่ค่ะ มันก็ชัดเจนกว่าคนอื่น
<laughs> อีกหน่อยต้องเป็นยาลดทานยาลดความอ้วนอะไรพวกนี้
<laughs> ค่ะ
โอเคก็ให้เขาออกกำลังกายผมว่าคงไม่เรื่องนะฮะคงควบคุมกันได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีใจภูมิแพ้หอบแล้วล่อหอบแล้วครับ
ก็ดีขึ้นค่ะเพราะปกติเขาจะต้องพ่นยาด้วย
หอบไม่หอบแล้ว อืม
คือเป็นภูมิแพ้แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยหมอจะให้ยามาพ่น
อืม
แล้วก็ยาขยายหลอดลมที่แบบช่วยช่วยนะเพราะว่ามันเหนื่อยง่ายค่ะ
อืมอืม อืมอืม
ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ยา
เออแล้วร้อนใน
ร้อนในก็เหมือนจะ นานๆเหมือนตอนนี้ยังไม่เห็นบอกว่าเป็นนะคะแต่เมื่อก่อนจะบ่อยมากเลยเป็นแล้วก็เป็นเยอะๆเป็นแบบต้องต้องใช้ยาแก้อักเสบช่วย
เบาบางลง ครับ อืม เป็นเพราะร้อนในหรือติดติดเชื้อแบคทีเรียหรือรา
ไม่ทราบพอแต่เขาจะเป็นแบบขึ้นมาบ่อยมากเลย
อ่าคงจะไม่ใช่แค่ร้อนในละมั้ง
ค่ะ ค่ะ
ถ้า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 เป็นอย่างนี้ถ้าไม่ใช่ถ้ากินแล้วมันไม่เป็น ผมเชื่อว่ามันอาจจะไม่ใช่ร้อนในตั้งแต่ต้นนะ
ค่ะ
อาจจะมีเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเข้าอยู่ในปากก็ได้
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างที่ผมสันนิษฐาน
ค่ะ
ไอ้ยาไอ้แบคทีเรียรามันจะไม่มา
อืมค่ะ
นะฮะยาไม่จะไม่มาไอ้ตอนคนนี้นี่ใช้เดี๋ยวกี่เม็ดนะเมื่อกี้
เช้าสองเย็นสองค่ะ
เช้าสองเย็นสองผมว่าไปอย่างนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
ไปจากนี้ต่อไปนะครับ
ที่หนูมาอยู่ตอนแรกใช่ไหมคะหนูก็ กินยาสูตรแรกไม่ได้ค่ะแบบกินมันก็อ้วกอย่างเงี้ยค่ะมันแพ้ค่ะไม่มันเหมือนกับ
ครับ
ไม่บอกคนไม่เคยกินอ่ะพอกินปุ๊บมันก็อ้วกแบบถ้ากินนี่ต้องมีอะไรมาลองเลยมันต้องอ้วกอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วแบบเหมือน มากินสูตรแรกดีอยู่แล้วมาดื้อยาค่ะแล้วก็มากินสูตรสุดท้ายค่ะมันก็ดีที่ทำให้หนูแบบอ้วนขึ้นตอนแรกหนูผอมมากเลยค่ะแล้วหนู
อืม ผอมเลยเหรอฮะน้ำหนักสุดท้ายจำได้ไหมเท่าไหร่ตอนผอมมากๆโอ้โห
ค่ะ ยี่สิบเก้า แล้วแล้วพอกินยาสูตรสามมันก็เพิ่มมาเรื่อยๆจนน้ำหนักถึงเจ็ดสิบสองค่ะหนูก็กินมาเรื่อยๆตอนนี้ก็เหมือนกับร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงค่ะเหมือนไม่รู้เป็นไรช่วงนี้ค่ะก็มีโรคแทรกซ้อนมีภูมิแพ้ก็เหมือนจะเป็นหอบแต่ไม่ได้เป็นก็แบบแค่มีเสียงอยู่ข้างในแบบแบบเวลาหายใจมันจะดังคือคือแบบนี้ค่ะคนอื่นก็ได้ยินอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ได้ยินดังกว่าอย่างเงี้ยค่ะก็ไปหาหมอบ่อยมากเลยจนแบบเรียนแบบแทบจะไม่รู้เรื่องค่ะ
อืม
แบบอาทิตย์หนึ่งเนี่ยไปหาหมอไม่สบายไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะน้ำหนักลดสิบโลแต่ ซี ดี โฟร์ ดีอะแต่แบบมันมัน เหมือนร่างกายตัวเองไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ
ซี ดี โฟร์ นี่ ของเราตอนนั้นเราทราบไหมเท่าไหร่
พันกว่า
พันกว่าตอน
ค่ะตอนนี้ก็พันสี่
ตอนนี้พันสี่อ่า
แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่แข็งแรง
ถึงไม่แข็งแรงอ๋อครับ
ค่ะ
แล้วเรามาแข็งแรงตอนนี้ถือว่าแข็งแรงหรือยัง
ค่ะเมื่อก่อนนี้ก็แบบหน้าตาไม่สดชื่นแบบนี้ค่ะแบบก็เป็นภูมิแพ้ แบบ ไอจามจนไม่ได้นอนค่ะแบบคนคนในบ้านรำคาญนะคะแบบหนูเป็นแบบนี้มาสามสี่เดือนนะคะแบบน้องแบบนอนในห้องแทบจะไม่ได้นอนค่ะหนูก็แบบไม่รู้จะทำยังไงแม่ก็บอกว่าได้ยินเสียงทุกวันเลยแบบจามอย่างเงี้ยเขาก็ให้หนูไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้
อืม
เขาก็ให้หนูแบบให้ให้แค่ยาเก่าๆมายาภูมิแพ้แต่มันก็ไม่หายพออีกวันนึงแบบมันมีเสียงหายใจข้างในไปหาหมอหมอก็ให้ยาหอบมา
อืม
ก็พ่นก็ก็รู้สึกดีขึ้นเป็นพักๆอะค่ะแล้วมันก็จะกลับขึ้นมาอีก ค่ะ
อืม ก็แสดงว่ารักษารักษากับกับหมอเนี่ยที่หมอให้ยามาเนี่ยมันไม่ได้ดีขึ้นเลย
ค่ะ
ก็ยังเป็นอยู่สามเดือนสี่เดือน
ค่ะ ไม่ไม่ไอไม่จามตอนกลางคืนไม่ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาค่ะแต่แบบไอแค่แป๊บเดียวก็นอนต่อได้ไม่เหมือนเมื่อก่อนค่ะ เมื่อก่อนนี้แบบไอแล้วจนแบบนอนไม่ได้ไปโรงเรียน แบบสลืมสลือแบบหลับในโรงเรียนในห้องทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นไม่ไอไม่จามไม่เป็นหวัดง่ายเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี้ยแค่โดนฝนแค่แบบลองฝนนิดเดียวก็ไข้ขึ้นแล้วค่ะ
อ่า อืม
แบบเป็นไข้ไอจามมีน้ำมูกตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ
อืม
ไม่เป็นแล้วก็เมื่อก่อนจะเป็นร้อนในบ่อยแบบกินน้ำเยอะก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะมันแบบเป็นแล้วมันไม่ได้เป็นเล็กๆมันเป็นแบบใหญ่ๆเลยค่ะเป็นแบบเต็มปากอะค่ะเป็นแบบเต็มปากแบบเดือนนึงมันจะเป็นตลอดเป็นทุกเดือนค่ะเป็นแบบเนี้ยวนไปวนมาแล้วแบบ
แผลร้อนในใหญ่ๆเลย อ๋อ
หนูก็ไปหาหมอทุกเดือนแบบก็ไม่รู้ว่ามันไม่หายหาหมอแล้วก็ไม่หายกินน้ำเยอะแล้วก็ไม่หายแล้วแบบ ไม่รู้กินยาแก้อักเสบก็แบบก็ไม่หายหายแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหญ่เหมือนเดิมเนี่ยก็กินก็ไม่มีค่ะตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นไม่ไม่เป็น ไม่เป็นร้อนในอีกเลยค่ะ
เราไอแล้วฮะไอจาม
ก็มีบ้างค่ะแต่เล็กน้อยค่ะ
นิดหน่อย แล้วเราทานมาได้ระยะเวลานานแค่ไหนละ
ก็หนึ่งเดือนค่ะ ก็อาทิตย์เดียวมันเหมือนกับรู้แล้วว่าตัวเองแบบสดใสขึ้นอย่างเงี้ยค่ะไปโรงเรียนก็ไม่ไอไม่จามไม่ง่วงไม่อะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้หายก่อนที่หนูเรียนจบ
แคปซูลตัวนี้มันจะช่วยเราไหม
<laughs> ก็ หนูคิดว่าน่าจะช่วยได้ค่ะเพราะว่า แค่กินแค่ไม่แค่เดือนเดียวค่ะก็รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นอะไรประมาณนี้ ดีขึ้นมาเยอะเลยค่ะ
อืม
ไม่ต้องบางทีถ้าไม่ต้องใช้ยาโรงพยาบาลเลยค่ะมันก็แบบเหมือนกับมันปรับตัวได้อะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็ ไม่ได้กินยาโรงพยาบาลมาเดือนนึงแล้ว
คิดถึงคุณปู่ไหม
คิดถึงค่ะ
อืม คุณพ่อคุณแม่ ก็ยังคิดถึงอยู่ถ้าท่านยังอยู่
ค่ะ
นะครับ ถ้าท่านยังอยู่อยากจะบอกอะไรกับท่านครับ
ก็ ที่แม่เสียชีวิตก็ตอมตอมใจค่ะ
ครับ
พ่อก็แบบ คนอื่นรับไม่ได้ไง
อืม แต่มาวันนี้หนูอยู่ เพื่อ ทุกๆคนแล้วก็อยู่
อยู่เพื่ออนาคตของตัวเอง
เพื่ออนาคตของตัวเองและน้อง ที่จะเดินกันต่อไปนะครับ
อยากจะขอบคุณป๊าป๊าคุณแม่แม่ค่ะที่ เลี้ยงหนูมาตั้งสิบเอ็ดปีจนแบบให้ชีวิตใหม่กับหนูเลยค่ะแบบ พูดไม่ถูกกันเลย
รายต่อไปเป็นเชื้อราที่หนังศีรษะ นะครับ
อันนี้อันนี้ก็ยัง ยังเรื่องเชื้อรานี่ยังยังไม่ชัดเจนเขาก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
ครับ ครับ
แต่เรื่อง สุขภาพเหมือนหน้าตาอะไรเขาก็ดูผ่องใสขึ้นนะคะ
อืมเมื่อกี้รู้สึกหน้าตาน่ารักขึ้น
ค่ะแต่แต่ถ้าเราถามเขาเนี่ยเขาจะเหมือนเด็กยังอายุน้อยค่ะตอบไม่ค่อยถูกค่ะ
อ่า ครับทีนี้เชื้อราที่หนังศีรษะมันไม่ใช่เชื้อราที่อยู่ภายใน
ค่ะ
นะครับ โอกาสที่ที่ แคปซูลของเราจะไปออกฤทธิ์บนหนังศีรษะ มันค่อนข้างจะน้อยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาจจะต้องใช้ยาภายนอก
ค่ะ
ผมจะทำ ทำยาสระผมให้เขาใช้
โอ้
นะทำหรือไม่ก็ทำยาทาศีรษะทาหนังศีรษะให้เขาใช้
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็เชื่อว่าช่วยจัดการได้แน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นละมันค่อนข้างจะเยอะเลยบนหนังศีรษะนี่นะครับแน่นอนเรากินยาเข้าไปมันออกฤทธิ์ภายในร่างกายแต่มันไม่ออกฤทธิ์ที่นี่หรอก
ค่ะเยอะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะมันมันอยู่ข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นตรงต้องใช้ตรงนี้ต่อ
ค่ะ
ดูดูผมทำให้ใช้แล้วผมจะส่งไปที่บ้าน GERDA นะครับภายในเดือนหนึ่งสองเดือนผมเชื่อว่ามันอาการน่าจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเชื้อราใช่ไหมที่หนังศีรษะเหรอมันเป็นยังไงอ่ะมัน
ค่ะ ค่ะ นี่เหรอค่ะ
เป็นขุยๆเหรอครับ
ค่ะ
รำคาญไหม
อังคารค่ะ
แล้วเราต้องคอยเกาอย่างเงี้ยเหรอครับคันไหมครับคัน
ค่ะ คันค่ะ
คัน ต้องสระผมบ่อยเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วแล้วหนูต้องต้องทานทานยาไหมเกี่ยวกับเรื่องเชื้อราตรงนี้ของเราเนี่ย
ทานค่ะ ทานค่ะ
ทานอยู่นะครับแล้วมันดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
ยานี่หมายถึงว่ายาคุณหมอให้ใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นแคปซูล
แม่ให้ค่ะ
เอาแม่ให้มา แล้วตอนนี้ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
อืมทานทานยังไงครับทานแคปซูลยังไง
เช้าสองค่ะ
ข้าวสองครับ
เย็นก็สองค่ะ
เย็นก็สอง
ค่ะ
ทานได้นานแค่ไหนแล้วครับ
หนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งเดือนแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้อาการเชื้อราที่ศีรษะหนูรู้สึกดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
ตอนนี้คันไหม
คันค่ะ
ตอนนี้ยังคันอยู่
ค่ะ
แต่คันน้อยกว่าเมื่อก่อนไหม
ค่ะ
คิดถึงใครมากที่สุดตอนนี้
แม่ค่ะ
แม่เหรอครับแม่ที่ไหนครับ
ค่ะ ที่บ้านค่ะ
แม่ที่บ้านคุณแม่มาหาไหม
ค่ะ ไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้โทรหาเขาค่ะ
อ๋อหนูไม่โทรหาเขา
ค่ะ
แล้วเขามาเยี่ยมเราบ้างไหม
ไม่เคยค่ะ
อีกรายหนึ่งครับคุณต่ายครับ ก็เป็นคนที่เป็นฝีบ่อยอันนี้ก็คือ
อืมอันนี้ก็ดีขึ้นค่ะ
ติดเชื้ออันนี้เชื้อเชื้อฉวยโอกาสแน่นอนนะเป็นฝีบ่อยก็อาจจะเกิดจากติดเชื้อแบคทีเรีย
ใช่ค่ะ ปกติเขาจะเป็นเป็นแบบเป็นบ่อยๆที่เราเดี๋ยวขอยาอีกแล้วเดี๋ยวต้องกินยาอีกแล้วตอนนี้คือหลังจากที่ว่าทานอาหารเสริมคือไม่มีเลยแล้วก็
อืม อืม
ตัวเขาก็บอกว่าทำงานแล้วไม่เหนื่อยคือมันรู้สึกมันมันแข็งแรงขึ้นนะคะ
อืม อืม
แล้วก็เขาจะเป็นคนที่เหมือนกับโดนฝนนิดนึงก็จะเป็นไข้จะเป็นไข้ง่ายๆนี่ก็ไม่มี
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ ดีขึ้นเลยอันนี้ค่ะหน้าตาก็ดูเหมือนขาวขึ้นนิดนึง
โอเค <laughs> หน้าตาสวยขึ้น <laughs> สวยขึ้น
<laughs> หน้าตาดูดีขึ้น
อ่าแล้วก็เป็น
ค่ะ
เป็นฝีบ่อยๆ
ค่ะ
ก็นานๆเป็นทีหรือไม่ค่อยเป็นละ
ไม่เป็นเลยนะคะตั้งแต่ทาน
เป็นเรื่องไม่ไม่เป็นเลย
ค่ะใช่
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากแล้วตอนที่เคยเป็นบอกมีอาการรุนแรงจนต้องนอนโรงพยาบาล
รุนแรงค่ะถ้าตอนนั้นที่แอดมิทที่โรงพยาบาลก็คือเป็นในปากไงคะ
อ่าเป็นเชื้อรา
คือคือมันแบบ เยอะอะค่ะ
อ่าฮะ
เป็นต้องต้องฉีดยาเอา <laughs> กินยาไม่ได้ค่ะ
โอ้โอเค โอเคอันนี้ก็ชัดเจน
ค่ะ
ว่าเชื้อฉวยโอกาสโดนจัดการ
ค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะ
อันนี้กี่แคปซูลนะครับคุณตา
อันนี้ก็เช้าสองเย็นสองค่ะ
เช้าสองเย็นสองโอเคเช้าสองเย็นสองก็อยู่เพราะฉะนั้นโอเค
ใช่ ค่ะ
เราก็ต่อเข้าไปนะครับอ่าต่อสักสองเดือนสามเดือนเขาอาจจะเป็นคนปกติหวังว่าหวังว่า
ค่ะ
นะครับ
เป็นฝีบ่อยมาก
ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยมันขึ้นตรงไหนยังไงมัน
ก็ตอนแรกขึ้นตรงขาก็ขึ้นตรงแขนก็ขึ้นตรงสะโพก
ขาแขน
ครับ แล้วก็ครับ
สะโพก
แล้วก็ปากกินอะไรไม่ค่อยได้ครับ
อยู่ๆมันก็ขึ้นมาเหรอครับ
ครับ
แล้วแล้วแล้วรักษายังไง
ไปหาหมอ หมอให้น้ำเกลือแล้วก็ให้ยาอะไรไม่รู้ ก็อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หาย พอแผล พอฝีเริ่มลดแล้วเขาก็ให้กลับบ้านได้
แล้วเราได้รับแคปซูล นานแค่ไหนแล้ว
น่าจะเดือนหนึ่ง
น่าจะเดือนหนึ่ง
ครับ
ทานทานเหมือนเพื่อนไหมเช้าเย็น
เช้าเย็นครับทานกินพร้อมกับยาต้าน
กินพร้อมกับยาต้าน
ครับ
อ่าแล้วเวลาเรากินยาต้านแล้วมันมีผลข้างเคียงเราไหม
ไม่มีครับ
อ๋อกินควบคู่กันไป
ครับ
โอเค ก็อยู่ที่นี่ก็มีความสุข
ครับ
นะครับ มีความทุกข์ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเนาะ อยากกลับไปอยุธยาไหม
ไม่อยากครับอยู่นี่ดีกว่าอยู่กับน้องสนุกกว่า
สนุกกว่าเนาะ
ครับก็ขอบคุณป๊าป๊ากับนายแม่แล้วก็พี่เลี้ยงทุกคนที่อยู่บ้านgerda